มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวคือละครปีหน้าคุณแฟนคลับรอกันเลยนะเกาะขอบจอเลยว่าจะมีเรื่องไหนน่าสนใจบ้างไปติดตามค่ะ
ครับ
ละครช่อง 3 ปังตั้งแต่ต้นปีนะคะ เริ่มที่เรื่องแรกค่ะกับละครดราม่าพร้อมมาครองกระแสร้อนแรงบนโลกโซเชียลแน่นอนเลยกับแม่เลี้ยงค่ะ ผลงานจากค่ายทีวีซีนโดยผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์นะคะ พร้อมดึงตัวพระนางเคมีใหม่กองทัพพีคมาคู่กับอุ้ม อิษยาเป็นครั้งแรก แถมยังต้องปะทะกับตัวแม่ตัวมัมจริงๆ พี่แอนสิเรียมด้วยค่ะ
อืม
ต่อด้วยละครพีเรียดที่ดูดีดูเพลินแน่นอนนะคะ อย่างคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์จากค่ายถนัดละครของป้าแจ๋วยุทธนานะคะ
อืม
ที่ได้นางเอกตัวจี๊ดอย่างน้องโบว์ เมลดาค่ะ มาประกบคู่กับหนุ่มภณ ณวัสน์ค่ะ
น่าดูมากนะครับต่อที่อีกหนึ่งเรื่องอย่างเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะครับผลงานจากมัมแอนอัสนะครับของพี่วิทย์วรวิทย์ที่รับหน้าที่เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับด้วยตัวเองนะครับพร้อมคว้าพระเอกนางเอกที่แฟนๆคิดถึงอย่างเบลล่าราณีและเจมส์จิรายุนะครับเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ5ปีเลยนะฮะเรื่องนี้
น่าสนใจมากตามมาด้วยละครพีเรียดหวานเจี๊ยบใจขังเจ้าจากค่าย Good Feeling ค่ะโดยผู้จัดมากฝีมืออย่างพี่คิงสมจริงที่จับณเดชน์มาคู่กับพาย รินรดาเป็นครั้งแรกด้วย
น่ารักจัง
มาดูกันว่าเคมีจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ ต่อด้วยละครแนวดราม่าแอคชั่นเข้มข้นสายรักสายเลือดค่ะของค่ายชลพีนะคะนำแสดงโดยพระนางอเล็ก ธีรเดชประกบคู่กับจีน่า ญีนา พร้อมด้วยนักแสดงมากความสามารถมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่ป๋อณัฐวุฒิพี่อ่ำอมรินทร์พี่เต๋าสโรชา คุณหญิงรัฐาสมิทธภาสวิทย์จ๊อบทัชพลแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ
ความดราม่ายังไม่หมดนะครับต่อกันที่โทษฐานที่รักเธอของค่ายเลิฟดราม่านะครับของผู้จัดคนเก่งพี่ไก่วรายุทธนะครับนำแสดงโดยพระนางนาย ณภัทรและมิ้นท์ รัญชน์รวีนะครับพร้อมด้วยทีมนักแสดงมากมายนะครับหลุยส์สกอตน้ำหวานภูริตานะครับป๊อปถากูลแล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นน้องเคสนะครับรวมถึงเฟิร์สเอกพงศ์ด้วยนะครับก็ติดตามกันได้นะครับ
ส่วนละครเรื่องนี้ก็เชื่อว่าหลายคนรอคอยค่ะสำหรับละครโรแมนติกดราม่าเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวโดยผู้จัดคนสวยคุณตูบเยาวดีนะคะนำแสดงโดยพระเอกนางเอกเคมีใหม่ริววชิรวิทย์และมิ้นท์ รัญชน์รวีค่ะส่วนอีกหนึ่งคู่ก็คือมีน นิชคุณและน้องน้ำฟ้านั่นเองร่วมด้วยนักแสดงอีกคับคั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่วิลลี่พี่เฟรชดีแลนไบรอันแคนดี้นะคะรวมถึงหนึ่งในพิธีกรของเรานะโอ้หล่อมากคนนี้
อ่า
คุณพ่อมาวินทวีผลค่ะ
อุ้ยคุณพ่อคุณพ่อ
แสดงเลยค่ะ
นะคะมาต่อกันที่ละครดราม่าสุดเข้มข้นอีกหนึ่งเรื่องอย่างแสนรักจากค่ายทีวีซีนค่ะที่คว้าพระเอกหนุ่มอย่างกองทัพพีคค่ะมาประกบคู่กับพีพี ปุญญ์ปรีดี พร้อมมาฟาดฟันบทบาทกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ต่ายเพ็ญพักอีกด้วย นี่แค่ 8 เรื่องแรกเท่านั้นนะคะ
ครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าดูไม่น้อยไปกว่ากัน
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแนะนำกันต่อดีกว่า
อ่า
ว่าครึ่งปีนะคะหรือว่าอีกที่เหลือเนี่ยจะมีละครเข้มข้นอะไรให้คุณผู้ชมทางช่อง 3 ได้ติดตามกันต่อเนื่องบ้าง
อืม